สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะก็จะพาไปเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะฮะและแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์การประชุมนะครับก็นำโดยคุณเอกพลพลนาวีนะครับเลขาธิการสมาคมฟุตบอลไทยพร้อมด้วยทีมงานแอนโทนีฮัดสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่หลังการประชุมนะครับทางแอนโทนีฮัดสันก็บอกว่านะฮะเนื่องจากทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เช่นเดียวกับ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งก็อาจจะมีผู้เล่นทับซ้อนกันบางรายรวมถึงนะครับสิ่งสำคัญคือแนวทางคอนเซปต์ที่เรามาพูดคุยกันเพื่อให้เดินนะครับไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทีมชาติไทยสองชุดจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้ทีมชาติทั้งสองชุดนั้นได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับแผนการเตรียมทีมของผมนั้นในช่วงหลังจากนี้คือการทำงานหนักเพื่อทำการบ้านทีมของตัวเองในการศึกษาทีมชาติเติร์กเมนิสถานนะครับที่ต้องทำอย่างละเอียดเพื่อดูวัฒนธรรมการเล่นสไตล์ character ของพวกเขาทุกอย่างและรวมถึงสโมสรในลีกเติร์กเมนิสถานด้วยเพื่อให้ทีมได้รู้จักพวกเขามากที่สุดก่อนที่จะเจอกันในครั้งนี้ตลอดช่วงเวลาที่เหลืออีกประมาณห้าสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์เราจะมีหัวข้อและมอบหมายให้สตาฟโค้ชแต่ละคนไปทำงานเพื่อหาจุดที่ดีที่สุดนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากและเราเองก็มีโจทย์เดียวนะครับคือต้องชนะพวกเขาให้ได้เพื่อผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพนะครับส่วนในการเก็บตัวครั้งนี้นะฮะอย่างที่ทราบกันว่าเราจะไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องสำหรับผมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยแม้แต่น้อยนะครับเราจะใช้การจำลองเกมคู่แข่งแบบเข้มข้นให้ใกล้เคียงมากที่สุดเช่นเดียวกับในสมัยที่ผมทำงานกับอเมริกาทีมชาติอเมริกาก็ทำแบบนี้ในตอนที่พวกเขามาเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ซึ่งสุดท้ายเองนะครับก็มีผลงานที่ดีในรอบแบ่งกลุ่มครั้งนั้นที่ทีมตอนนั้นก็จบรองแชมป์กลุ่มและผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้นะครับขณะเดียวกันประเด็นที่สำคัญก็คือจำนวนวันของการเก็บตัวซึ่งผมนั้นก็ได้รับประสบการณ์จากตอนรอบฟีฟ่าเดย์มาแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่เราก็ได้อุ่นเครื่องกับสิงคโปร์ก่อนไปศรีลังกาก็มีรายละเอียดมากมายทั้งการฟื้นฟูร่างกายการเดินทางก็ทำให้เรามีเวลาซ้อมและลงแท็กติกเพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นแต่ครั้งนี้นะครับเราต้องการมีเวลาลงแท็กติกมากขึ้นเพื่อให้ทีมพร้อมที่สุดก่อนเกมสำคัญนะครับแน่นอนนะครับเกมนี้เราต้องการเสียงเชียร์และกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยทุกๆการ support จะเพิ่มพลังให้กับนักกีฬาของเราก็ขอเชิญชวนทุกคนนะฮะก็มาเชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี แมตช์เดย์ที่ หก นะครับทีมชาติไทยจะพบกับเติร์กเมนิสถานนะฮะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีถ่ายทอดสดนะครับทาง ThairathTV ช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับส่วนแฟนบอลท่านใดนะฮะที่สนใจจะเข้าไปชมเกมในสนามนะครับเชียร์ทีมชาติไทยติดขอบสนามนะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็เตรียมนะฮะเริ่มจำหน่ายบัตรนะครับวันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ส สองพันสิบเก้า นะครับ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็ตรงกับวันวาเลนไทน์เลยนะฮะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ แฟนบอลที่สนใจก็สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก สิบเอ็ด สาขา หรือทุกช่องทางจัดจำหน่ายนะครับ ส่วนราคาบัตรนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับว่าราคามีเท่าไหร่กันบ้างนะฮะโซน ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย บาท จะเป็นการระบุที่นั่งนะครับ โซน ดับเบิลยู สอง โซน ดับเบิลยู สาม ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท โซน อี หนึ่ง ราคา สี่ร้อย บาท โซน อี สอง อี สาม ราคา สามร้อย บาท โซน เอส ราคา สองร้อย บาท โซน เอ็น ราคา สองร้อย บาท และโซน Away หรือทีมเยือนนะครับ ราคา หกร้อย บาทนะครับทีมชาติไทยลงแข่งแบบนี้แฟนบอลไทยพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเสื้อ Warrix Thailand National Football Team Jersey สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับจากอารยธรรมแห่งอโยธยาสู่เจอร์ซี่ทีมชาติไทย ไม่ใช่เพียงชุดแข่งหากแต่คือสัญลักษณ์แห่งความภักดีเสียสละและพลังสามัคคีของแผ่นดินไทย ในทุกช่วงเวลาที่ชาติไทยต้องการพลังหัวใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยวอลลิกนะครับก็มีให้เลือกถึง ห้า โทนสีด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยสีน้ำเงิน ความเข้มแข็งและมั่นคง สีแดงพลังแห่งแสงตะวัน สีขาวความบริสุทธิ์และความหวัง สีเทาความสงบและสมดุล และสีเขียวนะครับ การเติบโตและความยั่งยืนนะครับ ทุกชุดแฟนบอลไทยก็สามารถไปชอบหาซื้อกันได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านซ้ายมือช่อง YouTube นี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ